ฮัลโหลกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้เราก็อยู่เกม Naruto x Boruto กันอีกเช่นเคยก่อนอื่นผมก็ต้องขอโทษเลยครับผมที่ไม่ลงคลิปเป็นเวลาหลายวันนะครับ ขอโทษจริงๆเพื่อเป็นการไถ่โทษและไถ่บาปผมก็จะทำคลิปแบบติดติดกัน2คลิปเลยคือแบบพอคลิปนี้อัพลง YouTube ปุ๊บผมจะแบบไปอัดอีกคลิปหนึ่งต่อกันเลยโอเค คลิปนี้นะผมเราจะมาพูดถึงกิจกรรม ที่เข้ามาวันนี้นะผมกิจกรรมแรกผมก็เป็นกิจกรรม Panel Mission Part ที่ 3 นะครับผมอ่านถูกปะวะ ก็ได้ทำภารกิจครั้งนี้เสร็จสิ้นก็จะได้ดาบนี้ผม บวก Attack 700 735เอ้ย ทุยพูดผิด ขออภัยครับผม ขออภัยครับผมอ่านสลับกัน ก็บวก HP 735 นะครับผม บวก Attack 490 แล้วก็บวก Defense 420 กิจกรรมก็เริ่มวันที่ 21 และจบลงวันที่ 1 นี่ครับผม ซึ่งผมก็ทำไปเกือบเสร็จละ เหลือแค่ login bonus ครั้งที่ 2 กับบุกบ้าน 3 ครั้งนั่นแหละ โอเค กิจกรรมต่อไปครับผมก็เป็นกิจกรรมของการ สุ่มฟรีครับผมทุกๆ 4 โมงเย็นก็จะได้สุ่มฟรีนะครับผมก็เป็นของนามิคาเสะมินาโตะ Reanimation นะครับ กิจกรรมก็เริ่มวันที่ 21 และจบลงวันที่ 1 กิจกรรมต่อไปครับผมก็เป็นกิจกรรมของการสุ่มนะครับผมก็บอกเลยว่ามันเป็นอัปเดตที่แบบไม่ได้ใหญ่มาก แต่สิ่งที่มันอัปเดตมาคือแบบมันยิ่งใหญ่มาก คือเข้าใจไหมมันอัปเดตไม่ใหญ่เว้ยแต่สิ่งที่มันอัปเดตมาคือแบบมันยิ่งใหญ่มากนั่นคือ ของสำหรับเกมนี้คือแบบมันยิ่งใหญ่มากเลยครับผมนั่นคือ รีคิดครั้งที่2ครับคืองงไหมรีคิดครั้งที่2คือมินาโตะเนี่ย ulti แรกของเขานั่นคือ ulti 120 วิอะที่แบบ มัน ที่ใช้วิชาเทพสายฟ้าเหินอะ
飛雷神、時空疾風閃光、蓮の段ゼロ式。
ส่วน ulti ที่2ที่แจกในสัตว์หางก็เป็น ulti ที่แบบกระโดดไปแล้วก็ปาคุณในอ่ะ
勝負は一瞬だ。
แต่ตอนแรกผมคิดว่ามีแค่นั้นนะผมแต่ ulti แต่อยู่ดีมันมีการรีคิดครั้งที่2มาเฉยเลย ulti นี้ผมก็เป็น ulti เกี่ยวกับก้าวหางนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวเป็นคลิปแยกให้อีกทีนึงนะครับ ก็กิจกรรมก็เริ่มวันที่ 21 แล้วก็จบลงวันที่ 1 นะครับ ก็เป็น ulti ใหม่ skill ใหม่ของมินาโตะส่วนตัวไม่คิดว่ามันจะมีคือแบบตอนแรกผมคิดแบบไอ้พวกที่แบบมี ulti 2อันมันคงจบแล้วแต่อยู่ดีมันโผล่มา3อันเลย ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวละครไหนที่จะมี ulti 3อันอีกหรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นกันนะผม กิจกรรมต่อไปผมก็ เป็นกิจกรรม ดันนะครับผมลงแล้วก็ได้การ์ด ก็เรียกไงเซียนหกวิถี ได้การ์ดเซียนหกวิถีครับผมเป็นสายสีเขียว ผมบอกเลยว่าไอ้กิจกรรมเนี้ย เป็นอะไรที่โหดมากคือแบบไอ้ Round Up Mission ของมาดาร่าไอ้มาดาร่าเซียนหกวิถีอะที่เขาบอกกันว่าโหดนักโหดหนาคือแบบเจอดันนี้เข้าไปดันนี้แม่งอย่างโหดอะ ใช้3หัวใจแล้วผมก็ทุก stage ก็ใช้3หัวใจเหมือนกันหมดอะเพราะ ตัวละครนะผม power อยู่ที่ 80,000 ได้ ability 30,000 แล้วก็ได้เหรียญกระดุม 1,000 แล้วก็ได้เหรียญฟันเฟือง 200 stage ที่2 power ที่ 90,000 ได้ ability 60,000 ได้เหรียญกระดุม 1,000 แล้วก็ได้เหรียญกิว500 stage ที่3 power อยู่ที่ 101,000 ได้ ability 12,000 แล้วก็ได้ เหรียญกระดุม 1,500 แล้วก็ได้ตั๋วสุ่ม10ใบ ซึ่งไอ้3 stage เนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าผมเล่น ผมใช้อูจิฮะโอบิโตะร่าง ไอที่ ulti เป็นเลข10หางออกมาผมใช้ตัวนั้นเล่น ซึ่งมันก็ผ่านสบายอยู่ power อยู่ที่10,000 เอ้ย130,000นะผม ก็ได้ ability 16,000 แล้วก็ได้เหรียญกระดุม 1,500 แล้วก็ได้กบ3ดาวเอาไว้อัพ skill 1ใบครับผม ดันเนี่ยผมใช้คันคูโร่ในการเล่นแต่ก็ได้แค่2หัวแต่ก็ได้แค่2ดาว จะพูดว่า2หัวใจซะละ โอเคดันต่อไปผม stage ที่5ก็ power อยู่ที่ 150,000นะผม เนี่ยผมได้การ์ดแล้วก็ได้เพชร100แล้วก็ได้ ability 20,000 ซึ่งนั้นเนี่ยผมใช้คันคูโร่ในการเล่นนะโอเคดันท้ายผมบอกเลยว่าเป็นดันที่โหดมาก power อยู่ที่ 170,000ผมบอกเลยว่าผมใช้คันคูโร่เล่นอ่ะผมแพ้เลย คือแบบเข้าไปปุ๊บเปิด ulti ใส่มานะมันไม่ตายมันลุกขึ้นมา ulti สวนผมแพ้เลยผมตายเลยก็ได้ตั๋วสุ่ม20ใบได้กบ เอาไว้อัพ ulti 5ดาว1ใบแล้วก็ได้กบเอาไว้อัพ skill 5ดาว1ใบครับผม ก็ดันนี้ผมก็เลยลองเปลี่ยนมาเล่นอูจิฮะอิทาจิร่างไอ้สัมภเวสีคืนชีพอะแล้วก็ได้3ดาวแล้วผมก็เลยกลับไปเล่น stage ที่4ที่ผมบอกว่าได้2ดาว แต่ผมใช้อิทาจิในการเล่นซึ่งมันง่ายมากผมบอกเลยใช้อิทาจินี่แบบง่ายมากแค่ใช้ท่าโลเกาะแล้วก็ปาดาวก็จะอัดตาย ผมก็ได้3ดาวโอเค แต่ถือว่าเป็นดันที่โหดไหมสำหรับมือใหม่โคตรโหดกิจกรรมต่อไปครับผมก็ เป็นกิจกรรมการเติมนะผม ได้การสแต็กมินาโตะครับผมเป็นสายสีแดง แล้วกิจกรรมก็เริ่มวันที่21และจบลงวันที่1อันนี้ก็เป็นการเติมเช่นเคยผมก็เป็นการเติมเอาคุณในของมินาโตะนะครับ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยผมก็เป็นแพ็ค L กับแพ็ค M นะครับผม แพ็ค L ก็จะได้ 500 เพชรนะครับผมแล้วก็ได้คูไนมินาโตะ สามารถบวกได้ 3 สล็อตแล้วก็ ใส่ได้ทั้งมินาโตะร่างสัมภเวสีกับร่างปกติ ส่วนแพ็ค M ครับผมก็ได้เพชร720 แล้วก็ได้การ์ด stack ของ นามิคาเสะมินาโตะ ที่จริงมันก็ใส่ได้ทุกตัวแหละแต่เขาแนะนำให้ใส่กับ มินาโตะดีกว่าเพราะมันจะเพิ่มเยอะกว่าไงซึ่งไอ้การ์ด stack เนี่ยมันเคยมาแล้วผม มันเคยมาพร้อมกับตอนที่มินาโตะร่างสัมภเวสีมันเข้ามาช่วงแรกๆอะแต่อันนี้มันก็มาแบบ return เนี่ย โอเคกิจกรรมต่อไป กิจกรรมต่อไปผมก็เป็นกิจกรรม ของทางผู้พัฒนาผมที่เขาบอกว่าให้เราเนี่ยส่งคำ request ต่างๆเกี่ยวกับเกมไปนะครับผม ถ้าเราส่งไปถึง 2,000 คำ request เนี่ยเขาก็จะแจก 100 เพชรให้กับทุกคนนะครับผม ก็กิจกรรมก็เริ่มวันที่ 21 แล้วก็จบลงวันที่ 28 นะครับผมต่อไปครับผมก็เป็นกิจกรรมAssault Mission ผมของนามิคาเสะมินาโตะ Reanimation ก็ชิงเสมินาโตะครับผม ulti ที่เป็นโบนัสผมก็เป็น ulti ของอุจิฮะโอบิโตะสถิตร่าง10หาง ulti ใหม่ แล้วก็เป็น ulti ของ นามิคาเสะมินาโตะ Reanimation ulti ใหม่แล้วก็เป็น ulti CT ของเดอิระ ส่วน skill โบนัสก็เป็น skill ของฮิดันกับของคาคาชิครับผม โอเคกิจกรรมสุดท้ายนะครับผมก็เป็นกิจกรรม Team Attack Mission นะผมก็เริ่มวันที่ 21 และจบลงวันที่ 1 ครับผม ก็มีสิทธิ์ได้คู่ในสีน้ำเงินกับคู่ในสีเขียวนะครับผมก็จะบวก Attack 490 แล้วบวก Critical Rate 4% นะผมก็มีสิทธิ์ได้ชุดเกราะนะครับผมก็เป็นสีเขียวกับสี มันน่าจะสีน้ำเงินแหละ ก็บวก HP นะครับผม 735 แล้วก็บวก Defense 420 ครับผม โอเคแล้วก็ได้นี่ครับผมคัมภีร์ใส่ได้1สล็อตใช่1สล็อต คัมภีร์เขียวครับผมใส่ได้1สล็อตบวก Attack 216ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปรีวิวมินาโตะนั่นแหละ <laughs> โอเค บ๊ายบายครับผม